ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
ดวงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีเมถุน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันค่ะว่า ชาวลัคนาราศีเมถุนจะมีดวงเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้ ไปติดตามรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ดาวประจำตัวมีจังหวะปลอดโปร่ง มีความสำเร็จอย่างชัดเจน ดาวเดินหน้าแบบมีกำลัง ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปี ถือเป็นคนดวงดีราศีหนึ่งเลยทีเดียว ดีต่อดวงชะตา มุมในการเกื้อกูลส่งผลให้สิ่งที่คิด และทำสำเร็จในปีหน้านี้ อย่ารีรอให้ลงมือทำเต็มที่ จะเห็นได้ชัดว่าดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนที่มีโปรเจกต์โครงการ หรืออะไรใหม่ๆให้เราได้เห็น ใครที่คิดสมัครงาน หรือเตรียมวางแผนลงทุนให้ทำเลย จะนำมาซึ่งความสำเร็จตามที่ปรารถนาเลยค่ะ การเงินมีโอกาสร่ำรวย โชคดีไปอีก สองถึงสาม ปี เริ่มจากที่พระราหูย้าย ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกว่าดีมาก งานจะประสบความสำเร็จ ความรัก คู่ครอง คนรักช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างดี ให้เราพูดจาดี ไม่ว่ากับคนรอบข้าง หรือคู่ครองก็ดี สุขภาพ ชอบเดินชนอะไรต่างๆ มีอุบัติเหตุเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ